สวัสดีครับกลับมาพบกับมวยไทยซุปเปอร์สตาร์กันอีกครั้งครับในวันนี้นะครับจะมารีวิวแล้วก็เจาะลึกต้นแบบ character นักมวยไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานถนัดแล้วก็เป็นงานของชอบของแอดมินเลยในการตามล่าไขปริศนา character นักมวยไทย โดยในวันนี้ครับจะนำเสนอเป็นการ์ตูนเก่านะครับเขียนเมื่อปี 1990 ถึง 1991 ชื่อเรื่องว่ามาโมรุคิกบ็อกเซอร์นะครับซึ่งตัวพระเอกนั้นเป็นคนญี่ปุ่นนะไปดูที่เนื้อเรื่องกันเลยนะครับก็ขอเล่าแบบกระชับกระชับแล้วก็ตัดจังหวะสำคัญสำคัญมาให้ดูนะชูตะมาโมรุนะครับเป็นนักเรียนมัธยมผู้มีพรสวรรค์ด้านการกระโดดสูงในระดับอัจฉริยะนะฮะเดินทางมาที่กรุงเทพประเทศไทยนะครับมาแข่งขันกรีฑานะครับแล้วก็วันหนึ่งนะมาโมรุได้พบเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคิงไพทอนนะฮะเป็นแชมป์มวยไทยแล้วก็บรรดาลูกศิษย์ของเขาที่กำลังวิ่งมาอยู่ไพทอนที่แปลว่างูหลามนะครับในภาษาญี่ปุ่นนั้นออกเสียงเป็นไพซอนนะคิงไพทอนแชมป์มวยไทยเป็นระดับ last boss ของเรื่องนะครับมาถึงไม่กี่หน้าก็โชว์ความเทพเอานิ้วจิ้มลูกเทนนิสแล้วก็เป่าให้ใหญ่เท่าลูกบาสอะมึงบ้าไปแล้ว จากนั้นก็หวดตับนะครับลูกเทนนิสที่ใหญ่เท่าลูกบาสก็ไปโดนนักมวยที่พยายามที่จะปีนหนีออกจากค่ายนะคิงไพทอนก็โชว์ความเทพดอกที่2ต่อเลยนะครับก็คือนอนท่า planking กับขอบกำแพงอ่ะถ้าเซอร์ไอแซคนิวตันยังไม่ตายเห็นแบบนี้ก็คงของขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับที่บังอาจมาต่อต้านแรงโน้มถ่วงของโลกคิงไพทอนหวดนักมวยไทยที่พยายามหนีทีละคนทีละคนนะครับเจ้ามาโมรุพระเอกนี่ก็เริ่มระลึกชาติได้ออกนะฮะว่าเอ้ยนี่มันคนที่พี่เขาเคยให้ดูหนังสือนี่ซึ่งพี่ของมาโมรุนะครับหลังจากที่ดูหนังสือมวยไทยนะครับก็คลั่งจัดนะครับหายตัวออกจากบ้านไป3ปีแล้วยังตามตัวไม่เจอเลยประวัติคิงไพทอนนะฮะฝึกมวยไทยมาตั้งแต่อายุ1ขวบนะฮะ1ขวบนี่เด็กทั่วไปยังยืนหัดตั้งขายยังนั่งเล่นขี้กันอยู่เลยอ่ะแต่คิงไพทอนแม่งฝึกมวยไทยแล้วว่า1ขวบจนตอนนี้นะครับตามเนื้อเรื่องบอกว่าอายุ 20 แล้วก็ไร้พ่ายแล้วก็เป็นแชมป์มวยไทยรุ่นไลท์เวทนะฮะเป็นมวยที่มีลีลาล็อกเหยื่อแบบงูหลามงูเหลือมอะไรแบบเนี้ย จากนั้นก็ค่อยๆแดกค่อยๆขย้อนเข้าท้องไปมาโมรุตามคิงไพทอนมาถึงสนามมวยเวทีราชดำเนินนะแล้วก็สิ่งมหัศจรรอหันกรันยอก็ปรากฏต่อหน้ามาโมรุนั่นก็คืออย่างกับรายการวันนี้ที่รอคอยนะครับจัดหาญาติที่พลัดพรากไปนานมาเซอร์ไพรส์มาโมรุอ่ะเพราะไอ้คนที่ยืนอยู่บนเวทีนั่นก็คืออิซาโอะพี่ชายของเขาที่ดูหนังสือมวยไทยแล้วก็ธาตุไฟเข้าแทรกนะฮะหายตัวจากบ้านไป3ปีมาโผล่ทีที่ประเทศไทยนี่เองนะซึ่งก็แน่นอนว่าพี่ชายไอ้พระเอกเนี่ยตามโควต้าหน้ากระดาษเนี่ยจากนี้ไปมึงต้องกลายเป็นกระสอบทรายให้กับนักมวยไทยแน่ๆนะฮะแล้วก็ตามคาดเลยนะฮะพี่ของเจ้าพระเอกที่ชื่อว่าอิซาโอะเนี่ยโดนยำเละตุ้มเป๊ะเลยนะฮะแล้วก็จบโดนท่า Python Kick เข้าไปนะครับเป็นท่าตวัดเข่าแทงเข้าไปที่ศีรษะมาโมรุเห็นดังนั้นก็สิ้นสุดความอดทนนะครับใช้วิชากระโดดสูงขึ้นมาบนเวทีแล้วก็หมุนตัวเตะเป็นท่า Rolling Sobat เข้าไปนะแต่ว่าคิงไพทอนนั้นก็หลบได้นะครับกลายเป็นหวดว่าวไปนะครับจากนั้นก็มีการท้าทายกันมาโมรุพระเอกก็หวดท่าเดิมอีกทีนะครับคราวนี้เข้าเบ้าหน้าของคิงไพทอนอย่างจังนะทำให้ลูกศิษย์นักมวยในสังกัดของคิงไพทอนเนี่ยต้องออกมาเล่นงานพระเอก นั่นก็คือเจ้าแมงป่องสกอร์เปียนนั่นเองนะฮะ จากนั้นก็เปิดตัวพวกกิกี้แบบครบทีม 4 กุมารหาญกล้าเลยนะครับ ตีคทาจักสังนะครับคิงไพทอนแล้วก็ผองเพื่อนนะครับยืนรวมตัวกันเป็นบอยแบนด์เกาหลีเหนือเลยแหมวาดคนไทยมาแต่ละคนนี่หล่อๆทั้งนั้น แล้วก็สารพัดสัตว์เลยนะฮะแมงป่องตั๊กแตนเต่าหนามจระเข้งูหลามนะโอ้โหสัตว์น่ารักน่ารักดีๆของไทยทั้งนั้นเลย แต่ละคนนี่มายืนเรียงกันนะครับ ก็จะมีลายงูหลามเนี่ยเรียกได้ว่าพาดผ่านลำตัวมากลายเป็นลายที่ครบสมบูรณ์หลังจากเดบิวต์เปิดตัวแล้วก็ต้องโชว์ของสักหน่อยนะครับอีซาโอที่หมอบกระแตตุ๋ยไปแล้วนะครับโดนจับโยนขึ้นไปนะครับให้คิงไพทอนนะครับกระโดดไหลดอ ทุ่ง ก็กระโดดขึ้นไปใส่ท่าบิดขาสกรูหมุนครับจิ้มจิกจึกเข้าไปนะฮะเป็นท่าที่เอาปลายตีนนะครับฉกตีนอีกฝ่ายหนึ่งนะครับท่านี้เป็นการกระตุ้นกระดูกท่อนเล็กๆที่ตีนนะให้ค่อยๆเลื้อยไหลไปตามร่างกายไปจนถึงหัวใจอ่ะโดยภายนอกจะเห็นเป็นรูปร่างงูอย่างชัดเจนนะครับจากนั้นมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับก็จะค่อยๆใหญ่เรื่อยๆซึ่งคิงไพทอนก็ตั้งเวลาไว้เรียบร้อยนะครับทำยังกับเป็นเคนชิโร่หมัดเทพเจ้าดาวเหนือเลยอ่ะไอหมากระเป๋ามาโมรุมึงมีเวลา90วันนะไม่งั้นพี่มึงตายจากเรื่องราวเขียนมาถึงตรงนี้นะครับก็สรุปได้ว่ากัญชาแล้วก็ใบกระท่อมน้ำท่อมอะไรพวกนี้เป็นที่นิยมในหมู่นักวาดการ์ตูนญี่ปุ่นมานานหลายสิบปีแล้วนะไม่งั้นไม่สามารถแต่งเรื่องราวได้กาวได้แป้งเปียกขนาดนี้ได้อะต่อมาก็สูตรสำเร็จเลยนะพระเอกก็ต้องตามหาอาจารย์ช่วยฝึกวิชาให้ก็ยังอยู่ในเมืองไทยนี่แหละแล้วก็เจอสีเพชรจันกานะซึ่งฉบับภาษาไทยแปลชื่อว่าเป็นสอนเพชรผมก็ขอเลือกสีเพชรตามแบบญี่ปุ่นแล้วกันเนาะสีเพชรยอดครูมวยในตำนานนะครับมาแบบมอซอแบบพระบิดาเลยอะฟันแบบจอบอีกโม้ฝอยว่าวิชาของเขานั้นแตกแขนงมาอีกทางหนึ่งจากวิชาองค์พระนเรศวรซึ่งก็มีแตกแขนงไปเป็นวิชามวยไทยเวทีด้วยจากนั้นพระเอกก็ฝึกวิชากับท่านครูมวยพระบิดาฟันจอบสีเพชรจันกาไปหลายตอนเลยนะมีการผ่านด่านการฝึกต่างๆแล้วก็จะมีการตามล่าไอเทมลับนะครับที่พระเอกต้องฝ่าด่านไปเอาให้ได้นั่นก็คือ head guard มวยไทยซึ่งท้องเรื่องบอกว่าจะต้องเป็นนักมวยไทยอาชีพเนี่ยมันจะต้องมี head guard มวยไทยจากนั้นจะเป็นหัวสัตว์อะไรต่างๆก็ตามแต่สัญลักษณ์ของตนหรือว่าของค่ายมวยเลยคือนักมวยไทยในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นการสวมหมวกสวม head guard เป็นสัตว์ต่างๆนะครับตามเหตุผลของผู้เขียนที่เมาน้ำท่อมมาแบบนี้นะจากนั้นพระเอกก็ฝึกฝ่าด่านมาจนได้ head guard ไปจนได้นะครับ head guard ของพระเอกก็จะมี3เขานะในเรื่องก็บอกว่าเป็นเขาของนกมาโมเทพเจ้าแห่งการต่อสู้ตัดภาพมาในการแข่งขันเวทีมวยนะเจ้าสกอร์เปียนซัดมวยไทยไปจนปางตายแล้วก็ชายปริศนาก็ปรากฏตัวขึ้นบนเวทีนะครับเปิดผ้าคลุมออกมาจากหุ่นที่เท่าหมากระเป๋าเมื่อวานซืนน่ะพอผ่านมา49วันตามท้องเรื่องนะครับมาโมรุฝึกมวยกับครูมวยพระบิดาถูกฉีดสารตัวเดียวกับกัปตันอเมริกาหรือเปล่าไม่ทราบได้นะร่างกายใหญ่โตสูงกำยำล่ำเบ้อเลยมาในชุดกางเกงขายาวคล้ายๆพวกชุด boxing นะส่วนพี่พระเอกนะครับมาจนถึงตอนนี้49วันนะครับงูก็เลื้อยกระดึบกระดึบจากปลายตีนนะตอนนี้แม่งก็มาจ่อที่กางเกงจะเข้าไปฉกหำอยู่แล้วอ่ะการต่อสู้ของมาโมรุกับสกอร์เปียนก็ผัดกันลุกกันรับไปมานะพลิกไปพลิกมาแล้วก็มีท่าประหลาดๆให้คนอ่านได้เร้าใจกันไปนะครับตามสไตล์การวาดเนื้อเรื่องแบบคินิกุแมนเลยสุดท้ายมาโมรุก็มีท่ากระโดดเตะขาคู่แล้วก็มีท่าหมุนตัว Rolling Sobat Kick เข้าไปนะครับสกอร์เปียนก็แพ้ไปตามสูตรจากนั้นก็เป็นคิวของเจ้ามนุษย์ตั๊กแตนนะครับที่ร่างกายยืดหยุ่นได้ ขึ้นมาสอนมวยพระเอกหลังจากที่ชนะสกอร์เปียนมาหมาดๆนะแล้วก็พระเอกก็พ่ายแพ้ไปตามระเบียบจากนั้นก็ต้องกลับไปฝึกวิชาเพิ่มเติมมาอีกรอบนึงนะแล้วก็มาเจอกับเจ้ามนุษย์ตั๊กแตนแล้วก็ตามสูตรเดิมของคนวาดเลยนะก็มีการผลัดกันรุกผลัดกันรับพลิกไปพลิกมาสุดท้ายมาโมรุก็กระโดดเตะขาคู่แล้วก็หมุนตัวเป็น Rolling Sobat Kick อีกทีนึงเจ้ามนุษย์ตั๊กแตนก็แพ้ไปทีนี้ก็เหลือคิงไพทอนนะครับก็ยังเหลือพวกกิกกี้อีก2ตัวนะก็จะมีไอเคแล้วก็จะมีเจ้าเต่าหนามเนี่ยพระเอกก็มีเพื่อนด้วยเหมือนกันนะเป็นกระต่ายกับเจ้าช้างนะครับซึ่งเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ฝึกกับครูมวยสีเพชรจันกามา3 ต่อ 3 คนเข้ามาประจันหน้ากันนะครับพร้อมที่จะเปรียบมวยพร้อมที่จะ battle กันเลยอ่ะแต่ทว่าหน้านี้ที่วาดนะครับเป็นหน้าสุดท้ายของผู้วาดเรื่องนี้เลยนะผู้วาดไม่ได้สำลักน้ำท่อมจนตายนะครับแต่ผู้วาดเรื่องนี้นะฮะเทเรื่องนี้ไปดื้อๆเท่านี้เลยนะครับจบดื้อๆเลยการ์ตูนเรื่องนี้นะครับตัดจบแบบนี้ไปโดยที่ไม่มีเหตุผลอธิบายใดๆให้ทราบนะครับเทไปดื้อๆเลยอ่ะปล่อยให้คนดูอารมณ์ค้างเติ่งไปนะครับจบแบบนี้จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเรตติ้งไม่ได้รับความนิยมนะฮะคนวาดก็เลยต้องเทไปกระทันหันหรือว่าอาจจะหยุดชั่วคราวแต่ว่าไม่ว่างมาเขียนต่อนะครับก็เลยปล่อยไปตามเลยไปเลยหันไปวาดเรื่องอื่นดีกว่าก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับผู้วาดก็มีชื่อเสียงมากนะไม่น่าจะเทกันง่ายๆอ่ะแล้วก็นักมวยไทย last boss อย่างคิงไพทอนนี่ก็ยังไม่ได้ออกมาโชว์ฝีมือให้เห็นเลยนะครับว่านักมวยไทยที่ผู้เขียนจินตนาการมาขนาดเนี้ยหรือว่าถ้ามาอยู่ในจักรวาลสไตล์คินิคุแมนแบบเนี้ยจะเป็นอย่างไรนะมันก็เลยกลายเป็นความลับไปตลอดกาลเลยนะครับแหมไม่มีใครได้เห็นเลยอ่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคนวาดก็ทำการบ้านเกี่ยวกับมวยไทยมาอย่างดีมากเลยนะมีการอธิบายองค์ประกอบมวยไทยต่างๆแล้วก็นำมาวาดในสไตล์การ์ตูนแบบคินิคุแมนได้ดีมากอ่ะเอาละมาดูเรื่องเกร็ดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องมาโมรุคิกบ็อกเซอร์กันหน่อยนะ มาโมรุคิกบ็อกเซอร์นะครับเป็นผลงานการวาดปี 90 ถึง 91 นะฮะเนื้อเรื่องแล้วก็การวาดเนี่ยก็จากยูเดทามาโกะนะครับซึ่งเป็นนามปากกาของคู่หูนักวาดชาวญี่ปุ่นนะประกอบไปด้วยทาคาชิชิมาดะผู้แต่งเรื่องแล้วก็โยชิโนรินากายผู้วาดเป็นเจ้าของผลงานอันโด่งดังนะครับที่ทุกคนรู้จักกันแน่นอนเลยก็คือคินิคุแมนจอมพลังนะการ์ตูนเรื่องนี้นะครับญี่ปุ่นรวมเล่มออกมาได้4เล่มจบนะครับแต่ของไทยทำออกมาเป็นเล่มใหญ่เล่มเดียวนะครับในยุคที่การ์ตูนยังไม่มีลิขสิทธิ์นะซึ่งแอดมินก็มีครบทั้งแบบญี่ปุ่นแล้วก็แบบไทยเลย แล้วก็ท่า Python Kick นะครับที่เป็นท่าตวัดเข่าแทงเข้าไปที่ศีรษะของคู่ชกเนี่ยท่านี้นะครับจะคล้ายๆท่าจงอางฉกของเกรียงอาจสุวรรณภักดีนะครับซึ่งเป็นนักมวยไทยในเรื่องใครว่าข้าไม่เก่งการ์ตูนต่อสู้เรื่องดังอีกเรื่องนึงนะครับในยุคปัจจุบันที่เกรียงอาจนั้นมีเกียรติประวัติที่สามารถเอาชนะพระเอกก็คือคีโบมิยาซาวะคีอิจิในเรื่องได้ด้วย ต่อมาว่ากันด้วยเรื่องของต้นแบบนักมวยไทยในเรื่องนะครับมาโมรุพระเอกของเรื่องนั้นหน้าตาไม่น่าจะมีต้นแบบมาจากคนจริงนะเพราะจากลายเส้นอันมีเอกลักษณ์ของผู้วาดเนี่ยมักจะวาดหน้าตาสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะครับส่วน last boss ของเรื่อง King Python เนี่ยราชางูหลามเนี่ยจากข้อมูลว่าเป็นแชมป์ไลท์เวทแล้วก็มีการเปรียบเทียบว่าความไร้กาจนั่นก็คือการล็อกรัดแบบงูหลามมีการตีเข่าแถมรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับหน้าตาตัวละครก็แบบนี้ด้วยอีกนะอีกทั้งไทม์ไลน์ปีที่วาดเรื่องนี้นะครับจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากดีเซลน้อยชอธนสุการขุนเข่าเสาโทรเลขขุนเข่าทะลุฟ้านะครับที่เป็นตำนานนักมวยไทยอีกคนที่หาคู่ต่อกรไม่ได้นะครับก็ต้องเลิกมวยไปไวก่อนวัยอันควรแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในชีวิตของดีเซลน้อยนะครับท่านไปทำมาหากินที่ญี่ปุ่นนะครับก็ไม่ได้ไปชกมวยนะ แต่ก็มีได้ขึ้นชกโชว์ที่เวทีมวยที่ญี่ปุ่น1ครั้งเท่านั้นนะครับเป็นการชกโชว์ ดีเซลน้อยก็ได้ลงหนังสือที่ญี่ปุ่นหลายครั้งนะครับเล่มที่แอดมินมีก็คือเล่มที่รวบรวมนักมวยไทยหลายๆคนนะครับมาสอนเทคนิคการต่อสู้ต่างๆนะครับอีกหนึ่งเหตุผลที่สนับสนุนข้อนี้ว่าคิงไพทอนนั้นน่าจะเป็นดีเซลน้อยก็คือว่าทางผู้วาดนั้นน่าจะเอา action การถ่ายรูปของดีเซลน้อยที่ถ่ายลงนิตยสารที่ญี่ปุ่นเนี่ยถอดแบบออกมาเป็นท่าของมาโมรุพระเอกด้วยนะ หลักฐานความเป๊ะก็ตามภาพนี้เลยนะครับแอดมินก็หามาเปรียบเทียบให้แล้วซึ่งถ้าการ์ตูนนะครับสมมุติว่าวาดจนจบอวสานเนี่ยก็อาจจะมีภาพลักษณะ cover แบบนี้ออกมาอีกหลายภาพตามมาก็ได้นะที่เป็นการ cover ดีเซลน้อยอ่ะนอกจากนี้ดีเซลน้อยยังเป็นต้นแบบ character ในการ์ตูนอีก2เรื่องนะครับที่มีการตีพิมพ์ในไทยผ่านตาของแอดมินมานะนั่นก็คือเป็นเสนสลักดีน้อยในเรื่องบากิจอมประจันบานเนื้อหาแอดมินก็เคยทำไปในช่องแล้วนะก็เป็นตัวประกอบต้องอดทนน่ะใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปกดติดตามดูคลิปได้นะครับจะแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้ให้นะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ์ตูนวาดตามไทม์ไลน์การแข่งขันมวย K1 ที่ญี่ปุ่นนะครับชื่อเรื่องว่าข้าคือเจ้านักสู้นะซึ่งพระเอกซาทาเกะมาซาอากิเนี่ยเป็นนักมวยจริงๆของคนญี่ปุ่นนะมาพบเจอดีเซลน้อยในเรื่องนะครับแล้วก็ขอฝึกวิชามวยไทยเพิ่มเติมเพื่อจะเอาไปแข่งมวย K1 อ่ะสรุปก็คือ King Python นะครับมีต้นแบบ character มาจากดีเซลน้อยชอธนสุการนะแอดมินฟันธงเลยแหละแล้วก็มีการนำท่า action ภาพของดีเซลน้อยเนี่ยนำมาเป็นต้นแบบให้พระเอกได้ act ท่าเหมือนดีเซลน้อยด้วยส่วนการที่ดีเซลน้อยนะครับกลายมาเป็น King Python Last Boss ของเรื่องเนี่ยก็เข้าทำเนียบนักมวยไทยร่างยักษ์อีกคนหนึ่งในการ์ตูนยุคเก่าของญี่ปุ่นนะซึ่งแอดมินก็หามาก่อนหน้านี้แล้วนะซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูนะครับก็ย้อนไปดูได้นะจะลงลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะถ้าหากชอบเรื่องราวแบบนี้หลักฐานแน่นๆ research ข้อมูลครบๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ